สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีแมวบองโอนกรุบกรุบเนี่ยบัดมาเด้อครับผมกินข้าวเช้านำกันกับหนุ่มสุรินทร์ครับผมเช่นเคยพี่น้องแม่บ้านจัดชุดใหญ่ให้อีกแล้วนะครับผม ใกล้สิพันซับแล้วก็เลยจัดชุดใหญ่ให้พี่น้องนี่ครับ ย่างหมูแซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆยามมื้อเช้าก่อนสิลงไปทำงานครับผมเช่นเคยพี่น้อง ผักแก้มเฮาก็นี่ครับแตงพี่น้องอันนี้แตง ที่เฒ่าแก่ปลูกนะครับ หน่วยใหญ่มากพี่น้องสำศอกหนึ่งอ่ะหน่วยมันยาวมีสลัดครับผมก็หอมใหญ่พี่น้อง แล้วก็ ใบง่านะครับผมวันนี้กินกับข้าวสวยพี่น้อง ง่ายๆนะครับ นี่ครับแจ่วขมพี่น้องดีแท้นะครับดีงัวแท้ที่ ลุงสุรินทร์มาต้มไว้นะพี่น้องเป็นขวดยังบ่หมดนะครับผม หมดขาดบ่ได้พี่น้องดีขมๆเนี่ยหมดก็ต้องไปสั่งใหม่ สั่งเป็นพ่วงนะครับสั่งเป็นพ่วงมาแล้วก็มาต้มไว้พี่น้อง มาครับบ่เว้าหลายพี่น้องมาแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์ครับบ่เด้อแมวบองโอน พบ จะเออ ไซจรูจะเออก็คือย่างนะพี่น้องภาษาเขมรบ้านหนุ่มสุรินทร์อันนี้ไซจรูกับเนื้อหมูนะครับมาครับ แซ่บๆเหมือนกัน ขอซิมแจ่วขมก่อนอดใจบ่ไหวพี่น้องมักแนวขมๆอำลำนี่มักครับ ขมติ้วเลยพี่น้อง จะมัก ในบ้านเรามักไว้พี่น้องเมื่อคืนเรามาย่าง แซ่บๆ อร่อยมาก ขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้อง ข้าวสวยแต่ว่า เหนียวอยู่ <laughs> เดี๋ยวหนุ่มสุรินทร์สิลองห่อ โอ้โหเนี่ยพี่น้องห่อก็ได้นะครับผม แซ่บ มักแซ่บมากพี่น้อง เนื้อนุ่มมาก เจอแจ่วขมไป ใบงาหอมมากพี่น้อง เกาหลีเพิ่นมักกินกันนะพี่น้องใบงา เอามาห่อข้าวหรือว่ากินกับหมูย่างนะครับ นี่เพิ่นกินกันสดๆนะพี่น้อง หอมหัวใหญ่ แซ่บคือกัน ติดใจแห้งพี่น้องขมจิ๋วเลยขมแซ่บมาก แจ่วขมๆพี่น้อง แซ่บๆกับลุงสุรินทร์ครับพี่น้อง จัดเมนูแซ่บๆใกล้จะ1,000 ซับแล้วพี่น้องขอบพระคุณมากๆพี่น้องที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้นะครับ ส่งกำลังใจให้ขอบพระคุณมากๆครับผม หอมไง อร่อยมาก อันเจริญแมวบางปูนแซ่บหลายครับจากเขมร แจ่วขมมากพี่น้อง แซ่บมาก สองตอนเลย ขมอำลำ คำเต็มคำ อร่อยมาก หมูนุ่มมากเนาะ สีสัน สวยงามพี่น้อง ละมักใบ มาขึ้นสวดแจก อร่อยมาก แซ่บกันพี่น้อง มื้อนี้ลูกค้าก็เกือบเต็มพี่น้อง ขาดอยู่ 2-3 ห้องเต็มโอ้โห จักมาเลยซะ ซูเมอร์ เยอะมากๆ เช้าฮอดค่ำ ค่ำก็เดิกอีก ลูกค้าเยอะพี่น้อง เยอะมากๆ อันดับหนึ่งแถวเนี่ย มีมันหน่อยๆ โรงแรมขึ้นใหม่อีกเพียบเลย มันใกล้ทะเลพี่น้อง ใกล้แหล่งท่องเที่ยวหลายหม่อง แต่หนุ่มสุรินทร์บ่มีวันหยุดเนาะครับเนาะ บ่ได้ไปเที่ยวไสพี่น้อง แม้แต่ทะเลใกล้ๆ ก็ยังบ่ได้ไป บ่มีวันหยุด มาอยู่เกือบ 5 ปีแล้ว วันเดียวก็บ่มีหยุดนะพี่น้อง เขาบ่ให้หยุด ลูกค้ามันหลาย ก็มาหาเงินเนาะพี่น้อง สู้เอานะครับผม นี่แหละครับ กินเอาแฮงหลายๆ ทำงาน อยากหยังก็สั่งมาเลยพี่น้อง กินเต็มที่ แล้วก็ทำงานเนาะครับเนาะ เอาเหี่ยวเอาแฮงพี่น้อง สิไปกินงองๆ แงกๆ บ่ได้ หนุ่มสุรินทร์มันบ่มีแฮง กินแซ่บๆ เอาแฮงทำงานพี่น้อง อนาคตลูกหลานอยู่บ้าน ช่วงนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บก็หลาย โอ้ เว้ามากศูนย์ เกิดมาเฒ่าจนป่านนี้ยังบ่ฮู้จักความอยู่เนาะ พี่น้องประชาชนแปรตาย ตายกันเกลื่อนอยู่ก็บ่เบิ่งบ่ ยามมาเว้าอยากโดดไปเตะก้านคอจักบาด เฒ่าสิตายบ่ฮู้จักความ ตายไปเงินบาทเดียวก็เอาไปบ่ได้ดอก ประชาชนเขาเดือดร้อน พี่น้อง ทุกตัวยาวัคซีนดีๆ ก็สั่งมาให้เขาเป็นหยัง มีเงินเป็นพันๆ ล้าน แสนๆ ล้าน ตายไปบาทเดียวก็เอาไปบ่ได้พี่น้อง เขาใส่ไปในปาก สลึงเดียวหรือบาทเดียวก็เอาไปบ่ได้ เอาไปได้แต่ความดีความชั่ว แทนที่สิเฮ็ดความดีให้ประเทศเจ้าของ เว้าแล้วสูนพี่น้อง เอ้า กินต่อครับผม เว้าเรื่องนี้แล้วสูนครับ หนุ่มสุรินทร์ ค้าขายย่ำแย่ก็ย้อนนี่แหละ ได้มาทำงานอยู่เกาหลีนี่ ช่วงรุ่งๆ โอ้ย กำไรมื้อละ 4-5 พัน บ่ายโมงบ่าย 2 เลิกแล้ว ขายของ ขายก๋วยเตี๋ยว พอมายุคนี่ โอ้ย ของก็แพง ขายก็ยาก กำลังคนซื้อก็บ่มีอะพี่น้อง สมัยลุงๆ โอ้ ก๋วยเตี๋ยวลูกค้าสั่งทีละสองถ้วยห่อกลับบ้าน สมัยที่แย่ๆ นี่ ที่ยุคลุงนี่ โอ้โห พี่น้อง สั่งก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้าต้องสั่งข้าวเปล่ามากินนำก๋วยเตี๋ยว เพราะให้มันอิ่มเนาะครับเนาะ เอาแฮงทำงาน เว้าเรื่องนี้ละของขึ้นพี่น้อง สูนนะ จัดการกันเนาะ อันหม่องก็เมืองสั่ง ยุคดีๆ ขายของดีๆ มันบ่ได้มาแล้วเนาะพี่น้อง นี่ติดสินคือเก่า มาครับ แซ่บเหมือนกัน ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ อดใจบ่ไหว เว้าเรื่องนี้แล้วก็ของขึ้นเลย ตายไปเงินเขายัดปากหาไปบ่ได้ ก็สาปแช่ง เฮ็ดความดีไว้เป็นหยัง ให้พี่น้องลูกหลาน พ่อแม่พี่น้องประชาชนเขาได้ย้องเป็นหยัง ฮอดเจ็ดชั่วโคตรพุ้นเนี่ย เขาย้อง คันทำความดี มันบ่สูญหายเลย ตายไปเขาก็เว้าความดีเจ้าของ นะครับผม จะเว้าแล้วพี่น้อง เจ็บเอิกเลยเว้าเรื่องนี้ สูน แซ่บหลายพี่น้อง มันลำ เนื้อก็นุ่ม แซ่บครับ ละมุน แซ่บหลายพี่น้อง ดีขมๆ เนื้อนุ่มๆ ผัก ดอกบักอื้อก็ขึ้นเต็มเลยพี่น้อง กินบ่หวาดบ่ไหว ขึ้นหลายครับ ทั้งหน่วยทั้งดอกเต็มไปหมด แตงโมหน่วยแล้ว จักสิติดบ่แตงโม โอ้ แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเบิ่ง บอกว่าเลย อร่อยมาก แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย ครับ ขอฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม ให้กำลังใจหนุ่มสุรินทร์นำนะครับผม วาจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อครับผม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์แชนแนลด้วยนะครับ